สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกหลานนะครับเด้อ เพื่อนเพื่อนมิตรสหายทุกคนแหละครับผม เป็นไงครับมื้อนี้ ฝนตกบ่ครับ ถึงมาหอดครับผมคือเก่าแหละครับผม เกลือไก่เกลือกาคือเก่าหรอผมมัน เอา สวนเราก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเลือตะข่ายเฮาบัดนี้ เบิ่งผมพายางเบิ่งครับผม จังค่อยมาเกลือเอาไก่ตีครับมาเฮ็ดเอาไก่ตี แดดเป็นอาทิตย์นี่แม่วันเสาร์นี่แม่พ่อได้บ้านเขานะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาอ้อม อันนี้ให้น้องบัดน้อ เสียมคืออยู่พี่พี่น้อง นี่ อันนี้ผู้ใดมาเฮ็ดให้บาดนี้ นี่ ตะข่ายอยู่สวนเฮาก็บ่มีบัดนี้ โอ้ ไปมาอ้อมให้ไหมเนาะพี่น้องบัดนี้ สวนบักฮุ่งเฮา เอา ไปไหนตายตึงพี่น้อง ให้มาลือสวนบักฟักเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยบักบัวเฮานี่ สวนบักฮุ่งเฮาก็ลือออกนี่ พูนอ้อมไปพูนบัดนี้ น้องบ่ผู้มาปลูกมันน่ะบ่ มันก็แย่อยู่แนวนี้ กันเฮ็ดจนเหงื่อแตกเบิด มันมาเหลือของกันออก คันน้องสิอ้อมน้องก็ต้องหาผัด ตะข่ายแพร่ขะแยงมาอ้อมเองแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมาลื้อเฮาของเฮาไปอ้อมได้จั่งใด เบิ่งซะก่อนพี่น้อง เพิ่นอ้อมแนวนี้นั่นไก่มันสิอยู่บ่คันไก่บ่อยู่ก็สงสัยก็สิได้อ้อมใหม่ครับ มันสิอยู่จั่งใดมันก็ไปทางนี้มันก็ย่างไปหาสวนบักหุ่งนั่นนะ สิได้รื้อไม่อ้อมไม่อ้อมแบบเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้โว้ย งานเข้าแล้วพี่น้อง มันก็ไปนี่คือเก่าแหล้วมันก็ย่างไปหั่นที่บัดนี้มันก็เข้าบักสวนบักฮงสวนบักฟักใหม่เฮานั่น ซั่นเฮาสิได้อ้อมแนวนั้นบ่ เบิ่งก่อนครับว่ามื้อนี้น้องมันสิมาเฮ็ดให้บ่หรือจั่งใด คันบ่เฮ็ดให้เฮาก็สิได้รื้อคือเก่าแล้วก็ไปอ้อมไว้แบบเก่าแล้วครับบัดนี้ มันจั่งอยู่ไกลนะครับ สิมันไปอยู่พู้นป่าอยู่คาพู้นบ่ไปได้ไกลมันก็ ทางพู้นมันก็มีเขาเขาเจ้าอีกนะ แฮ่งสิยากอีกแล้วบัดนี้ ให้มันกินนำหมู่นี้ติมันก็หากินนำหมู่นี้ล่ะ ส่วนมันนี่ ถ้าบ่อยากให้ไก่เขี่ยเฮาก็หาตาข่ายมาอ้อมแหล้วผู้ปลูก เพราะว่าเจ้าของปลูกมันก็เจ้าของที่หามาอ้อมเอาไก่เฮาก็อ้อมไปแล้วซ้ำนี่ล่ะ ไก่เฮาก็มาอยู่ก่อนอีก มาปลูกมันทีหลังเฮาอีกนะ ก็ต้องเฮ็ดเอาเองนะครับบัดนี้ เบิ่งซะก่อนมื้อนี้น้องมันสิมาเฮ็ดให้คืนบ่นี่ วันนี้ ถ้าบ่เฮ็ดให้คืนผมก็สิคือเก่าอ้อมไว้คือเก่านะครับ เพราะว่ากันไก่มันเข้าไปจิกบักม่วงบักฮุ่งอะนะบักนัดหมู่นี่นัดน้อยหมู่นี่ ส่วนนั้นนี่เฮาก็ปล่อยไปเลยที่บ่เข้าเรือนดอกเพราะว่าอ้อมเรือนน่ะอยู่ ปล่อยไปมันหากินนำหุ่มบักกล้วยหุ่มหยังอยู่มันก็ออกไปเล่นนำหมู่มันไก่ตีเท่านั้น แต่ว่ามันเข้าสวนบ่ได้ มันก็หลบมานอนโลกคือเก่ายามมื้อแลง แสนไปกินอยู่ป่าอยู่คาหุ่นบ่ไปแล้ว มันคาป่าหญ้าคาหยังอยู่นี่ คันมันไปพุ่นมันเห็นป่าเขาเขาเจ้าแฮ่งลงป่าเขาอีกแฮ่งสิยากอีกพี่น้องเอ้ย ในความคิดผมน่ะนะ เพราะนั่นคือคันเฮาอ้อมสวนเฮาไว้จั่งซี้แล้วมันก็บ่เข้า บัดนี้ ในสวนมันนี่ ถ้าบ่อยากให้ไก่มันมาเล่นเฮาก็ไปหาตาข่ายมาอ้อมที่เจ้าของมัน ผู้มาปลูกมันว่า สิบ่เอาตาข่ายในสวนเฮาไปอ้อมมันก็บ่ใช่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็อ้อมสวนเฮาอยู่นะ โอ้ยงานเขาพี่น้องงานเขา เอาเป็นว่าซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็ดเอาไก่ก่อน แต่การ ถ้าเบิ่งมื้อนี้คันน้องมันบ่มาเฮ็ดมื้อแลง ผมก็สิได้รื้อคือเก่า มากางไว้คือเก่ามัน อันนี้สมว่ามันยังนี่โลกปานนี้นี่ คิดว่า เอา เป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับบัดนี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับด้วย เอฟ ซี ทุกคนครับที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ครับ มื้อนี้ก็งานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจงพรไม่มื้อนครับคลิปหน้ามื้อนคันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงคาดเคลื่อนเป็นอุปสรรคอย่างที่ว่าแหละครับ ก็พอกันคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณนะครับเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแหละครับที่ยังคอยให้กำลังใจกัน ผู้ใดสงสัยหยังก็เม่นเข้ามาถามด้วยครับเด้อ เอาเป็นว่าขอตัวแล้วครับไปแล้ววันนี้ขอบคุณหลายๆครับเฮ็ดเอาไกลก่อน สวัสดีครับผม